แชร์ทริคดูแลหุ่นนี้ให้ตัวไม่บวมช่วงมีประจำเดือนของศิตา ลดอาการเหวี่ยง เศร้า เหงา หิวของมนุษย์เมนได้ อย่างแรกเรื่องใหญ่สุดคืออาการหิว จะทำให้เราทานเยอะขึ้น น้ำหนักเพิ่มง่าย ศิตาเลยเลือกคาร์บธรรมชาติไม่ขัดสี เพราะจะถูกย่อยได้ช้า อิ่มนาน เลือกโปรตีนที่ดี ไก่ ไข่ ปลา หรือเนื้อแดงที่จะช่วยเสริมธาตุเหล็ก เพราะร่างกายเราจะอ่อนเพลียจากการเสียเลือด แต่หากใครปวดท้องประจำเดือนแนะนำให้ข้ามเนื้อแดงนะคะ เสริมพวกผักใบเขียว เช่นผักโขม คะน้าก็ได้ค่ะ และควรทานคู่กับผลไม้ที่มีวิตามินซี ร่างกายจะดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น ศิตาจะเลี่ยงน้ำตาล งดอาหารแปรรูป โซเดียมสูง และเนื้อสัตว์ติดมัน เพราะจะทำให้ร่างกายเราอักเสบ ปวดประจำเดือนมากขึ้น ปวดหัว หงุดหงิดง่าย ท้องอืด หิวบ่อย ทานเยอะน้ำหนักขึ้น อีกปัญหาที่เจอคือ ท้องผูกก่อนประจำเดือนมา ทำให้ยิ่งตัวบวมมาก ศิตาจะดื่มน้ำเปล่าเพิ่มขึ้นจากปกติ และดื่มดีท็อกผลไม้ที่มีกากใยสูงช่วยเรื่องขับถ่าย ลดอาการตัวบวมจากโซเดียม พร้อมมีวิตามินซีช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กจากผักใบเขียวดีขึ้น อีกสิ่งที่สำคัญคือด้านจิตใจ ช่วงนี้จะอารมณ์แปรปรวนง่าย ศิตาจะพยายามหากิจกรรมทำ เช่นอ่านหนังสือ นั่งสมาธิ ไปเดินเล่นทำกิจกรรมที่ชอบ ออกกำลังกายยืดเหยียดเบาๆ ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ เลือกทานอาหารที่มีโอเมก้า 3 เช่น ปลา ไข่แดง นม เมล็ดเชีย ถั่ววอลนัท เพื่อช่วยอารมณ์แปรปรวนลดอาการอักเสบ ตัวศิตาจะเพิ่มเป็นกรีกโยเกิร์ตสติมที่มีจุลินทรีย์ที่ดีได้ดูแลระบบภายในของน้องสาวให้แข็งแรง สะอาดลดกลิ่นในช่วงนั้นด้วยค่ะ